เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2567 สบยช จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การดูแลผู้ป่วยยาเสพติดในบ้าน Home ward สำหรับผู้ปฏิบัติงานในการดูแลผู้ป่วยยาเสพติด โดยมีนายแพทย์อังกูล ภัทรากร นายแพทย์ทรงคุณวุฒิเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมทั้งบรรยายพิเศษในหัวข้อนโยบาย สถานการณ์ยาเสพติด แนวคิด และรูปแบบการดูแลผู้ป่วยยาเสพติดแบบ Home ward นายแพทย์ทิติ ดวงสร้อยทอง นายแพทย์เชี่ยวชาญ เป็นผู้กล่าวรายงาน การประชุมเชิงปฏิบัติการการดูแลผู้ป่วยยาเสพติดในบ้าน Home ward สำหรับผู้ปฏิบัติงานในการดูแลผู้ป่วยยาเสพติด เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานในการดูแลผู้ป่วยยาเสพติด ให้มีความรู้ความเข้าใจในแนวทางการดูแลผู้ป่วยยาเสพติดที่บ้าน และสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลแบบรอบด้านอย่างต่อเนื่อง ไร้รอยต่อ การจัดประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ มีกิจกรรมบรรยายการใช้โปรแกรม DMS Home Ward แนวทางการเบิกจ่าย จากผู้แทนของสปสช และกิจกรรมการบำบัด ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย แพทย์ พยาบาลวิชาชีพ และบุคลากรสาธารณสุขจำนวน 61 คน ณ ห้องประชุมพลเรือตรี นายแพทย์วิทูลแสงสิงแก้ว ชั้น 5 อาคารอำนวยการ สถาบันบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือสบยช กรมการแพทย์